อ่ะเพลงเป็นไงบ้างกับ
เพลงเอ็ม วี ใช่ไหมครับ
เลดี้ปาง
อ๋อโอเคก็ชื่อเพลงว่าจีบแบบไม่จีบ
เออ
งงไหมครับ
เอาไม่งง
ไม่แต่ ไม่งงว่ามันตรงสถานการณ์ปัจจุบัน
เออ
ใช่ครับผมก็เป็นเพลงของพี่เลดี้ปรางครับผมที่เขาก็มีโอกาสได้ทักมาเชิญชวนอยากได้พระเอก
อ่า
เอ็ม วี นั่นแหละครับผมก็ทักมาชวนเราไปเล่นติดต่อไปเล่นแล้วก็ยินดีไปเล่นเลย
อ่า เป็นไงบ้าง
ตอนที่เขาชวนมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอบตกลงเลยครับ
อ่า
เราเคยร่วมงานกับพี่ปรางมาก่อน
เคยเจอที่อีเวนต์ครับผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานที่เป็นงานเพลงงานแสดงหรือว่างาน เอ็ม วี อะไรพวกนี้ครับผมพอพี่เขาติดต่อมาแล้วแบบเรารู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นกับพี่เขาด้วยแล้วก็โอเค
อ่าฮะ เขาบอกเราว่าไงตอนที่เขาชวนโทรมาชวนเขาบอกเป็นพระเอก
เรารับเลย
เอ็มวีแนวไหนยังไง
เหมือนทักมาว่าประมาณว่าแบบน้องกราฟวันนี้วันประมาณวันที่เท่านี้ว่างไหม
อ่า
อยากได้ติดต่อให้แบบมาเป็นพระเอก เอ็ม วีหน่อย
เอ
คือดิวง
ดิวงงเลย
อ
เดี๋ยว
แล้วเรายังไง
ถามเขา
ไม่ไม่ไม่ผ่านผู้จัดการด้วย
ตัดสินใจตอบเลย
อ่าใช่พอพี่เขาติดต่อมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปไปบอกพี่เบคด้วยผมว่าพี่เบคโอเคแล้วก็ตอบตกลงเลยว่า
อ่า
มีถามเขาไหมคะทำไมถึงเลือกเราไปเล่น
แบบโอเค ไป
เอ็ม วี เขา
ไม่ไม่ได้ถามครับแต่ว่าผมแอบแอบไปดูมาได้ยินที่พี่ปางเขาเหมือนเป็น interview ก่อนก่อนปล่อยก่อนก่อนก่อนเปิดเพลงเขาแบบเขาอยากได้พระเอก เอ็ม วี ที่เวลายิ้มแล้วเหมือนกับว่าอย่ายิ้มแบบนี้นะแบบไม่อยากให้ยิ้มอยากอยากได้ผู้ชายที่ยิ้มแล้วรู้สึกว่าโลกสดใส
เออ เออ
ดูละลายอะไร
แล้วพอได้ร่วมงานจริงๆได้ถามเขาไหมคะว่าชีวิตจริงเขาจีบหรือไม่จีบ ไม่ได้ถามเลยเหรอ
ไม่แล้ว charac
ไม่กล้าถามครับ
แล้ว character เราเราเขามีแบบ reference ให้เราไหมว่าให้
เออ
inner เราเป็นใคร
inner เป็นใครเหรอครับ
ออ่างไหมออ่างไหม
อ่า
อ๋อนี่คือหลอกถามเหรอ
อ่า
ผมไม่รู้ครับผมแต่ว่ามีพี่ผู้กำกับเขาบีบเขาบอกว่า
เออ
อยากได้เด๋อเด๋อ
อ่า
เขาบีบมาแค่ว่าอยากได้แบบเด๋อเด๋อ nerd nerd นิดนึง
เออ
อ่า
ในเอ็ม วี เหมือนแบบเป็นผู้ชายที่แบบ ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะครับ
อ่า
ก็จีบเด๋อเด๋อไปอย่างนั้นนะครับผมอะไรอย่างนี้
เราก็เลยยิ้มให้เขาดูทีหนึ่งเป็นไงสไตล์ที่เรายิ้มให้
ยิ้มแบบไหนลองลองลองโชว์ให้ดูหน่อยครับ
ก็ยิ้มปกติ
มีแบบ
ยิ้มอย่างยิ้มแบบจีบไม่จีบ
ไม่มันมีมันมีหน้าที่อกลอยขึ้นมาไหมอุ้ยอุ้ยแรงเกิน
อุ้ยแรงเกิน โดนฟ้อง
ไม่รู้ครับ
เออ
เนี่ยบรรยากาศ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แล้วมี
ไม่มี
เออ
แล้วมี
แซวหรอพี่กัฟ
มีพระเอกออ่างมาอยู่ในกองไหมเออ
อ่า
มีแต่พระเอกกอครับ
มีไหม
อ่า
อ่า
ก็คือคน
ไม่
ไม่มีเนาะ
นี้พระเอกคนไก่
ผมเองครับ
ตัวเอง
ใช่ผมเองครับ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีมีแอบเห็นใครมาให้แอบให้กำลังใจกันบ้างเลยเหรอ
เออ
ไม่มีครับ
อ่า ของขวัญมีมีส่งของ
เราเก็บความลับหรือเปล่า
เออเราเก็บความลับหรือเปล่า
ขวัญที่กองไหมมีส่งของขวัญไปที่กองไหม
อันนี้อันนี้คือสามสามผมใช่ไหมครับ
อ่า ครับนี่แหละ
ให้เราหลุดไงให้
เออ
มันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งข่าวสิ่งแวดล้อม
เราหลุด
อ่า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นครับ
นี่คืออะไร
มีต้นมงต้นไม้อะไรมาส่งที่กองไหมพี่กัฟ
ต้นมันต้นไม้
เออ
ที่กองมีเยอะกองมีเยอะต้นไม้มีเยอะมากเพราะว่า
ต้นไม้อะนะ ไม่มีส่งมา messenger ส่งมา
ข้างนอกมันก็จะเป็นแบบสวนเป็นป่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วแล้วเขาแล้วเขานั่งนั่งรออยู่ตรงนั้นเหรอ
มีใส่กระถางบอ
พี่
หมายถึงอะไรครับเนี่ย
พี่คนเนี้ยออ่างเขานั่งรออยู่ตรงนั้นแถวๆสวนเหรอหรือยังไง
ไม่เห็นนะครับ
อ่า
วันนั้นไม่เห็นวันนั้นไม่เห็น
ไม่ยอมหลุดเลยนะเราไม่เห็น
เราดูมีพิรุธอ่ะเราดูมีพิรุธจริง
วันนั้นไม่เห็นแปลว่าวันอื่นเจอเหรอคะหรือไงว้
อ่า
เออ
า
ไอ้
ฮะ
วันอื่นไม่รู้ครับ
อ๋อ
วันอื่นไม่รู้แต่วันนั้นไม่เห็นครับ
เออเอาล่ะ
กับกับมีแซวไหมมีแซวพี่ปางไหมเห็นข่าวเห็นอะไรเขาเนี้ย
ไม่ได้แซว ครับผม
กลัวกลัว
ไม่กล้ากลัวกลัวพี่เขาโกรธครับ
ในใจลึกๆเราเชียร์ไหมครับ
เออ
คือเราก็ไม่รู้ถึงข้อเท็จจริงไงครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหนเราก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆดีกว่า
อ่า
ไม่แต่เราก็ต้องเช็คก่อนหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวมันจะต้องเกรงใจไง
กลัวพี่เขาแบบ
อ่า
เออไม่เราไม่เช็คก่อนหรอแบบกลัวแบบเกรงใจเดี๋ยวพี่โอมเขาจะอะไร
ไม่ได้เช็ค
อ่
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เช็คอะไรเลย
า
หรอ
แล้วแต่เราเห็นข่าวใช่ไหมคะว่าเขาแบบว่าเอ้ยน่าสนใจกัน
ก็ก็ก็เห็นเห็นบ้างครับ
เออแต่แต่เท่าที่ร่วมงานพี่ปางเขาเป็นไงน่า
เห็นบ้างเห็นบ้าง
อ่า moment เขาเป็น
รักน่ารักอย่าง
พี่ปังน่ารัก
ยังไงอ่ะ
ที่หลายคนเขาชมไหม
อยู่แล้วครับผมคือพี่ปัง
อ่า
เออ
เรามีโอกาสได้ร่วมงานกันผ่านอีเวนต์หนึ่งตั้งนานแล้วครับ
เออ
อ่า
ผมคือพี่เขาก็น่ารักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอ
อ่า
เออ
เจอกลับมาเจอถ่าย เอ็ม วี พี่เขาเฮฮาสนุกสนาน
เออ เรียกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เหมาะกับ
เขาเขา
ที่จะมี status จีบแบบไม่จีบไหม
ก็ควรนะครับ
เออ เออควรเนาะ
ก็ควรก็ควร
เขาเขาเขาดูสดใสเหมือนคุณมีความรักไหม
เออ
อะไรนะครับ
เขาดูสดใสเหมือนคุณมีความรักไหม
อืม ไม่รู้เลย
เอ้ยนี่สัมผัส
เราอ่ะพี่ลุ้น
ไม่รู้
ไม่รู้เลย ไม่รู้ครับ
เอาไปเรื่องที่เรารู้ดีกว่า
อ่า
ล่าสุดอะคอนเสิร์ตที่จาการ์ตาเนอะมันมีการแบบ
เออ
อ่าครับ
เหตุการณ์ที่เราไม่ได้ไปอะไร
เออ
ดีครับคุยเรื่องนี้ดีกว่า
อย่างเงี้ย อ่า
เอ
ยังไงยังไง
อเมื่อกี้อันนี้ดีละเรื่องไม่แตก
มันเลื่อนหรือว่ามันมียังไงพี่กับ
เออ
ชี้แจงหน่อย
คือเหมือนกับว่ารอบรอบแรกเมื่อประมาณช่วงช่วงไหนนะ
พี่ก๊อฟ
ที่ผ่านมาแล้ว
ปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับผมเราก็มีโอกาสจะได้ไปเอ่อ fan meeting ที่จาการ์ตาครับผมแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับผมเหมือนกับว่า
จาการ์ตานะคอนเสิร์ตเรา โอ้โหมันสวรรค์มากเลย
มีปัญหานิดหน่อยทำให้เหมือนกับสถานที่จัดจัดไม่ได้ครับผมเราก็เลยต้องเลื่อนจัดมาเป็นวันที่สิบเก้า เก้า เก้าเดือนนี้
เดือนนี้
แทน
ซึ่งจริงๆนะนะตอนนั้นก็เหมือนมันค่อนข้างจะกระชิดมากๆเลยกระชั้นมากๆว่าแบบเฮ้ยวันรุ่งขึ้นแล้วจะต้องบินเราไม่ได้ไปเลย
ใช่ อ่าใช่ครับผมก็นั่นแหละครับเราก็สงสารพี่แฟนคลับแล้วผมเพราะว่าเราก็รู้รู้รู้ว่าพี่แฟนคลับเขาอยากเจอเราเราก็ตั้งใจที่จะไปมอบความสุขให้พี่แฟนคลับด้วยครับผมแต่ว่ามันก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละครับผมเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อนด้วย
อย่างโชว์ที่ซ้อมไปตอนนั้นมันต้องยังไงบ้างคะ
ก็โชว์เดิมเนี่ยแหละครับที่จะไปรอบนี้ครับผมแค่เลื่อนแค่เลื่อนมาครับผมแค่เลื่อน
เออ ซึ่งณวันนั้นกลัฟก็เลยไลฟ์
ใช่วันนั้น
ฮิวใจแฟน
ใช่เพราะเรารู้ว่ามีทั้งพี่ๆแฟนคลับชาวไทยที่บินไปที่อินโดด้วยแล้วก็มีพี่ๆจากหลากหลาย
ๆค่ะ
เรื่องที่นางไปโชว์นั่นตอนนี้ที่ตอนแรกที่นางจะไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไปมาแล้ว
ประเทศเลยที่บินไปที่อินโดเพื่อไปหาเราในงาน fan meet นี้ครับผมเราก็เลย เลือกที่จะเออไลฟ์แฟนคลับเอ้ยไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ไปจาการ์ตาไปไหนสักที่
ไอ จี หน่อยดีกว่าเพื่อให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบได้พูดคุยกับเราด้วยเพราะว่าเราก็กลัวพี่แฟนคลับเขาจะนอยเสียความรู้สึก
อย่างครั้งนี้มีอะไรพิเศษ
แล้วอันนี้คือมันได้วันได้วันใหม่หรือยังพี่กับได้วันใหม่หรือยังวันใหม่
วันใหม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็น่าจะจัดขึ้นในวันที่สิบเก้าเดือนนี้ครับพฤศจิกายนนี้ครับผม
อย่างครั้งนี้มีอะไรพิเศษกว่าเดิมไหมเพราะว่าเราพลาดในการจัดมาสองครั้งใช่ปะ
สองครั้งครับ
โชว์ก็คือโชว์เดิม
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวพลาดในการจัดครั้งนั้นมานี้มีอะไรพิเศษหรือว่าพิเศษให้กับแฟนๆไหม
เดียวอ่ะ
ก็เป็นโชว์เนี่ยแหละครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโชว์เนี่ยแหละเพราะว่า เราก็พยายามจะเตรียมโชว์ที่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับเขาน่าจะชอบน่าจะประทับใจไปทำไปโชว์ให้พี่ๆแฟนคลับดูครับผมก็หวังว่าจะสนุกไปด้วยกัน
เห็นบอกว่าครั้งนี้ที่เราจะแก้มือคือมีหัวสลิงด้วย
มีขยายเวลาเพิ่มไหม
ไม่
ไม่มี
อันอันนี้ฟังฟังจากไหนครับ
อ๋อข่าวลวงข่าวเท็จข่าวเท็จ
ไม่รู้ เออข่าวลวงข่าวเท็จไง fake news
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
อ่า
มีแอบใจวิวอยู่ไหมเพราะครั้งแรกมันโดนเลื่อนใกล้ๆวันอย่างเงี้ยครั้งนี้มันก็แบบว่าใกล้ตกเหมือนกัน
คือถ้าถ้าเลื่อนมันก็ยังไม่ได้รู้สึกหวิวเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคำว่ายกเลิกเนี่ยครับอันนั้นอาจจะหวิวอาจจะหวิวมากกว่าครับผมแต่ถ้าเลื่อนก็ยังโอเคเพราะอย่างน้อยเราก็แค่ได้เจอพี่แฟนคลับช้าขึ้นแต่สุดท้ายก็ได้เจอกันอยู่ดี
อืม อืม
นี่
แต่เรื่องคิวเรื่องอะไรไม่ไม่นี่เนาะ
ไม่สะดวก
ก็ถามว่าสลวนไหมก็อาจจะนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องไปเบียดกระชั้นชิดให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่ที่เราวางไว้แล้วด้วยครับผมแต่ก็เพื่อเพื่อพี่แฟนคลับก็โอเคครับ
เออ นี่ไม่ได้บินมาทีก็คือเดี๋ยวจะมีบินต่ออีก
อ๋อใช่ครับผมก็เดี๋ยวหลังจากงานแฟนมีตที่จาการ์ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่ไทยแล้วเราก็บินต่อเลยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ใช่ไหมพี่กราฟ เป็นงาน เอ็ม ที วี
ใช่ครับเป็นงาน เอ็ม ที วี Asia ครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อโอเค ขอบคุณนะคะ
โอเค โอเค
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all.